สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ แล้วก็มารีวิวเจ้าตัว Android Box นะครับที่ผมใช้มานานมากๆแล้วนะครับ ก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็เลยสามารถมาทำข้อดีข้อเสียนะครับรีวิวการใช้งานจริงเนี่ยให้กับพี่น้องทุกคนเนี่ย ได้ฟังกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่อยากกำลังอยากจะใช้ Android Box หรือว่ากำลังมองหา Android Box ตัวใหม่อยู่นะครับ หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์เลยนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ก็น่าจะพอช่วยได้นะครับ ของผมเนี่ยก็ ตัวที่ใช้งานอยู่เนี่ยนะครับเป็น Android Box รุ่น Tx ห้า Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็โบราณนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Android หกจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าตัว ROM RAM เนี่ยก็ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ แรมตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่สองกิกนะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยอยู่ที่ สิบหกกิก ซึ่งก็สามารถเก็บพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยยังได้ปกติดีนะครับ ดู Netflix แล้วก็ดู YouTube ได้อย่างลื่นๆนะครับ ปกติดี แล้วก็ราคาเนี่ยก็น่าจะจับต้องได้ มากกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะหาซื้อ Android Box นะครับ ก็ดูเป็นพวก Android เก้า ไปเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าถือว่าอัปเดตค่อนข้างที่จะสุดๆแล้ว แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งน่าจะกลายเป็น Android สิบ แล้วนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้เรามาก่อนนะครับ ก็คือมันจะมีสายไอ้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งมันจะเอามาใส่กับเจ้าตัวด้านหลังตรงนี้นี่เองเพื่อจะต่อเข้ากับทีวีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใกล้ๆก่อน แล้วก็สิ่งที่เขากำลังให้เรามาอีกเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัว พวกสายอะแดปเตอร์ที่จะต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับ ก็จะมีสองสายนี้แล้วก็ที่สำคัญจริงๆเนี่ย แต่คือจริงๆมันมีมันมีเจ้าตัวเอ่อ เอ วี นะครับ มีรู เอ วี มาให้เราเสียบด้วย แต่ว่าผมว่ามันไม่จำเป็นต้อง ใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทีวีปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เป็นเจ้าตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เพิ่งทำให้ภาพเนี่ยมันชัดขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนรีโมทเนี่ยตรงนี้เนี่ยผม ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าคือรีโมทเนี่ย คือมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็การตอบสนองเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ แต่ว่า ปุ่มเนี่ยมันให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ เวลาจะพิมพ์อะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงกดปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ พวกนี้มันจะไม่มีนะครับ คือเราจะต้องมานั่ง กดพวกตัวลูกศรเองนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเขาก็ยังจะมีโหมดเจ้าตัว เหมือนเมาส์นะครับ คือเราสามารถกดทีหนึ่งแล้วแล้วมันก็เหมือนกับเป็น pointer ให้เราได้นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ ซื้อพวกเมาส์เลเซอร์เมาส์มานะครับ เมาส์ wireless นะครับ มาใช้แล้วก็ซื้อเจ้าตัวคีย์บอร์ดมาหน่อยนึงก็ได้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยคราวนี้ใช้กันสบายเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่อย่างที่ให้เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือผมมีซื้อเจ้าตัว เมาส์ไร้สายมานะครับ แล้วเวลาใช้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่าง ง่ายๆ เวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้งานเลื่อนช่องอะไรได้จากบนเตียงเลยนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมค่อนข้างที่จะชอบพอสมควรนะครับ ส่วนขนาดเครื่องเนี่ยก็ไม่ใหญ่เลยนะครับ คือเท่ากับประมาณฝ่ามือผมเอง นะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ย ส่วนมากพวก Android Box พวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ขนาดมันจะไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของมันเนี่ย ก็คือพวกชิปเซ็ตที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็พวก ROM RAM ที่อยู่ข้างในนะครับ ส่วนจากการใช้งานมาเนี่ย ถ้าถามว่า คือผมเองเนี่ย เล่นเกมจากบนทีวีเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้ ก็คงไม่ได้เล่นนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นดูเป็นทีวีแทน ส่วนมากก็โปรแกรมที่ดูเคยใช้บ่อยๆนี่ก็จะมี Kodi ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้จักนะครับ ก็จะเป็นทีวี ดูทีวีออนไลน์นะครับ แล้วก็อีกสองโปรแกรมหลักๆที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น เจ้าตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Netflix ไอ้ทีวี ทีวีดิจิตอลออนไลน์เนี่ยของพวกช่องที่ไทยเนี่ยนะครับ ก็ดูบ้าง แต่ว่าไม่ได้ดูบ่อยเท่าพวก YouTube นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ใน YouTube เนี่ยมันก็มีพวกช่องทีวีดิจิตอลพวกนี้ให้เราดูอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ส่วนปัญหาที่เจอเนี่ยนะครับ บ่อยๆเนี่ยก็ ถ้าถามผมเองนะ ก็คือตัว YouTube เนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ ก็อาจจะมีแหลกๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็น Android หก นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว แรม สองกิกที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ย ก็เหลือใช้นะครับ เหลือเฟือเลย นะครับ แต่ว่า Netflix สิ คือตอนนี้หลังจากที่พอมันเป็น Android หก แล้วมันไม่มีการอัปเดตเนี่ย คือเราก็จะไม่สามารถที่จะอัปเดตพวกเวอร์ชันแอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ๆได้นะครับ เราก็ต้องอยู่กับพวกเวอร์ชันเดิมๆไป แต่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าคือมันจะไม่มีฟีเจอร์บางอย่างที่เราอยากจะได้นะครับ คือยังไงตัวนี้ก็ยังเป็น choice ที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำมากกว่าพวก อินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเราสามารถที่แปลงทีวี ทุก เครื่องให้กลายเป็น Android ที วี ได้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากจะเห็นพวกเจ้าตัวแพลตฟอร์มนะครับ หรือว่าหน้าตาของเจ้าตัว ทีวี Android Box เนี่ย ที วี Box ตัวนี้เนี่ยครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นหน้าตานะครับของเจ้าตัว Android Box รุ่น Tx ห้า Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า โหมดการใช้งานเริ่มต้นที่เขาให้เรามาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้นเลยก็จะมีตัว Kodi นะครับ แล้วก็จะมีตัว Google Play นะครับ ให้เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น YouTube นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมบอกเนี่ยพอมันเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราควรจะต้องเหมือนโหลดขึ้นมาใหม่เลย พอโหลดใหม่ปุ๊บเนี่ยตัวไอคอนตัว YouTube ตัวนี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เราก็จะต้องไปเปิดอยู่ในแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Memory มันเริ่มจะเยอะเกิน แล้วก็เครื่องเริ่มจะช้าเนี่ยเราก็ไปที่ตรงนี้ได้ตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็เบราว์เซอร์เนี่ยเราก็ปกติเวลาเราจะเปิดดูเว็บทรงเว็บไซต์ แต่ผมไม่ได้เปิด เว็บไซต์จากเจ้าตัว Android Box อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวไฟล์เบราว์เซอร์แล้วก็มีระบบ Setting ปกติอันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะดูเจาะจงในแอปพลิเคชันนะครับ แอปที่ผมใช้ประจำ พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยแอปพลิเคชันก็โอ้โหเยอะมากนะครับ ซึ่งพอแอปเยอะแบบนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันก็ดี เพราะว่าคือเราก็สามารถมี โอกาสนะครับในการดูหนังดูหนังอยากจะดูช่องไหนเนี่ยก็ดูได้เลยนะครับ แต่หลักๆที่ผมดูเนี่ยก็จะมี Films On Live ตัวนี้ก็มีดูบ้างนะครับ แล้วก็มี Kodi ก็ดูบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะ cast ขึ้นจากมือถือนะครับ cast ขึ้นจากทีวีเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโหลดพวกหนังมาแล้วเราก็จะสามารถใช้เจ้าตัว ไฟล์ เอ็ม เอ็กซ์ Player เนี่ยในการดูพวกไฟล์ต่างๆ .a เอ็ม พี อี จี ก็ดูได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถถ้าเกิดว่าโหลดไฟล์มาแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะดูหนังชัดๆเนี่ยก็ดูจากเจ้าโปรแกรมอันนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ Netflix เนี่ยที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยรีโมทเนี่ยค่อนข้างที่จะ responsive นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็อยู่มาที่ Play Store นะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย YouTube มันจะขึ้นมาสองอันเห็นไหมฮะ เพราะว่าที่มันขึ้นมาสองอันเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันใช้งานแทบไม่ได้แล้วจริงๆจะลบก็ลบได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ มีเวลาลบสักเท่าไหร่ก็เลยเหมือนกับว่าโหลดตัวใหม่มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดบางอย่างให้ดู แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็คือการต่อเน็ตนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้ กับเจ้าตัวโมเด็มอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยสามารถใช้เจ้าตัวสายเนี่ยนะครับที่ต่อจากตัวโมเด็มขึ้นมาเนี่ยฉะนั้นคือผมไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเลยทำให้ อินเทอร์เน็ต connection หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ มันไม่หลุดง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายแลนต่อเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะลองต่อสายเข้าไปเลยนะครับ แล้วเกิดทุกคนลองสังเกตเจ้าตัวไอคอนนะครับ ที่อยู่บนจอ ตอนนี้ก็ได้ทำการเสียบนะครับ สายแลนเรียบร้อยแล้ว พอเสียบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยดูไอคอนทางด้านขวาบน นะครับ ช่วงข้างบนนี้นะครับ ขวาบนเนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะบอกว่าสายแลนเนี่ยถูกต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปที่โปรแกรม นะครับ แล้วก็ลองเปิดดูหนังเลยเนี่ย ก็สามารถสมมุติเราจะดูดูเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาเลยคือค่อนข้างที่จะไวมากพอสมควรนะครับ แล้วเราก็สมมุติเราจะดูสักเรื่องหนึ่ง ก็น่าจะเร็วมากพอสมควร นะครับ เนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องรอนานนะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็สามารถดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็ลอง คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้เสริญเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ Peace.